สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะขอเสนอเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ นั่นก็คือพล่าปลาแซลมอนค่ะ เป็นเมนูแบบคลีนๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อย พร้อมประโยชน์มากมายจากปลาแซลมอนท้ายคลิปค่ะ ในส่วนของข้าวคั่วนะคะ ข้าวที่ใช้มาทำข้าวคั่วเนี่ยควรจะเป็นข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวเวลามันโดน พวกเครื่องปรุงที่เป็นน้ำๆแล้วเนี่ยมันจะมีความข้นมากกว่าค่ะ และจะอร่อยกว่า และถ้าใครชอบที่จะใส่ตัวใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้หรือว่าข่านี่ก็สามารถใส่ลงไปคั่วพร้อมข้าวได้ค่ะ มันจะทำให้ข้าวคั่วเนี่ยมีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ